สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันเรื่องแนวคิดจากบทความฮวงจุ้ยต้นไม้นะครับ ที่เขาเชื่อมโยงเรื่องทิศทางการปลูกต้นไม้ กับการส่งเสริมชีวิตด้านต่าง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ บทความนี้น่าสนใจนะคะ คือไม่ได้มีแค่เรื่องความเชื่ออย่างเดียว แต่เขาพยายามจะผสมผสานกับคำอธิบายเชิงวิทยาศาสตร์ หรือจิตวิทยาเข้ามาด้วย
ๆ ใช่ครับ อย่างเรื่องง่าย ๆ ที่เราพอรู้กันเช่น ต้นไม้ช่วยฟอกอากาศ หรือว่าสีเขียวมันดีต่อสมองอะไรแบบเนี้ยแต่บทความนี้จะลงลึกไปกว่านั้น คือดูเรื่องทิศกับชนิดต้นไม้ตามหลักฮวงจุ้ยเลย ว่ามันส่งผลยังไงได้บ้าง
ค่ะ แหล่งข้อมูลนี้เขาชี้ประเด็นหลักๆ เลยนะคะว่า การเลือกต้นไม้กับทิศให้ถูกเนี่ยอาจจะส่งผลกับชีวิตเราใน 4 ด้าน ก็คือ สุขภาพจะเป็นทิศตะวันออก ชื่อเสียงความสำเร็จ ทิศใต้ แล้วก็มีโชคลาภความสุขทางทิศตะวันตก และสุดท้ายคือการงานความมั่นคง ทิศเหนือค่ะ ซึ่งแต่ละทิศก็จะมีธาตุมีต้นไม้แนะนำต่างกันไป
โอ้ครับ น่าสนใจครับ เริ่มที่ทิศไหนก่อนดีครับ
เริ่มที่ทิศตะวันออกก่อนแล้วกันนะคะ ทิศนี้เป็นธาตุไม้ค่ะ เขาก็จะแนะนำพวกไม้ที่สื่อถึงการเติบโตความแข็งแรงอย่างเช่นไผ่กวนอิมหรือว่าหมากเขียว อันนี้เพื่อเสริมสุขภาพโดยตรงเลย
แล้วเขามีคำอธิบายเชื่อมโยงกับวิทยาศาสตร์ยังไงบ้างครับสำหรับทิศนี้
มีค่ะ คือบทความเขาก็ชี้ว่าแสงแดดยามเช้าจากทิศตะวันออกเนี่ย มันดีต่อการสังเคราะห์แสงของต้นไม้อยู่แล้วใช่ไหมคะ แล้วมันก็ช่วยปรับนาฬิกาชีวภาพของเราด้วย แต่ที่เพิ่มเข้ามาคือ เขามองว่าการเลือกต้นไม้ที่ดูแข็งแรงโตเร็ว มันเหมือนเป็นสัญลักษณ์เชิงบวกด้วยค่ะ ช่วยกระตุ้นความรู้สึกมีชีวิตชีวา สอดคล้องกับการดูแลสุขภาพให้ดีอยู่เสมอ
อ๋อ เข้าใจเลยครับ คือมองไปถึงเรื่องสัญลักษณ์ความรู้สึกด้วย ไม่ใช่แค่เรื่องแสงอย่างเดียว แล้วทิศใต้ล่ะครับ ที่เป็นว่าธาตุไฟส่งเสริมชื่อเสียง อันนี้เป็นยังไงครับ
ทิศใต้ธาตุไฟ อันนี้ก็ตรงไปตรงมาค่ะ เขาแนะนำไม้ดอกสีสดๆเลย อย่างเช่นชบา หรือว่าเข็มแดงอะไรแบบนี้ค่ะ
สีสดสดนี่พอเข้าใจว่ามันดึงดูดสายตาทำให้บ้านดูมีชีวิตชีวา
ใช่ค่ะ แต่มันมีมากกว่านั้นคือบทความเขาเชื่อมไปถึงหลักจิตวิทยาด้วยนะคะ ว่าพวกสีโทนร้อนอย่างแดง ส้มเนี่ย มันกระตุ้นการรับรู้ได้ทำให้เรารู้สึกตื่นตัวมีพลัง แล้วก็อาจจะส่งผลไปถึงความมั่นใจ ความกล้าแสดงออก ซึ่งก็น่าจะส่งเสริมเรื่องชื่อเสียงได้จริง ๆ นะคะ
โห อันนี้ทึ่งเลยครับ คือความเชื่อเรื่องธาตุไฟ มันไปตรงกับผลทางจิตวิทยาของสีพอดีเลย ไม่ใช่แค่สวยงามอย่างเดียวจริง
ใช่ค่ะ ค่อนข้างน่าสนใจเลยทีเดียว
ๆ แล้วทิศตะวันตกกับทิศเหนือล่ะครับ มีอะไรแบบนี้น่าสนใจอีกไหมครับ
มีค่ะ อย่างทิศตะวันตกเนี่ยเขาบอกว่าเป็นธาตุทองเกี่ยวกับโชคลาภความสุขในครอบครัว ก็จะแนะนำพวกไม้ใบมนมนหรือไม้ที่มีผลอย่างส้มจี๊ดคือรูปทรงกลมมนเขาเชื่อว่าสื่อถึงความสมบูรณ์พูนสุข ผลก็เหมือนความงอกเงยของโชคลาภค่ะ
อื เข้าใจได้ครับ
ส่วนทิศเหนือเป็นธาตุน้ำ อันนี้เน้นเรื่องการงาน ความมั่นคง ก็จะแนะนำเป็นไม้ใบใหญ่ ๆ หน่อยใบหนาๆเขียวชอุ่ม อย่างยางอินเดียอะไรแบบนี้ เพื่อสื่อถึงความหนักแน่น ความมั่นคง เหมือนรากฐานที่แข็งแรงอะค่ะ
ครับ ครบเลย4ทิศ แต่ฟังดูแล้วเหมือนบทความจะไม่ได้เน้นแค่เรื่องทิศอย่างเดียวใช่ไหมครับ เห็นมีพูดถึงเรื่องอื่นด้วย
ถูกต้องเลยค่ะ นอกจากเรื่องทิศกับชนิดต้นไม้แล้วเนี่ย เขายังย้ำเคล็ดลับอื่น ๆ ด้วย ซึ่งก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ อย่างแรกเลยคือการดูแลเอาใจใส่ค่ะ ต้องให้ต้นไม้สดชื่น เขียวชอุ่มตลอดเวลา เพราะถ้าต้นไม้เหี่ยวเฉา มันก็เหมือนพลังงานเรามันซบเซาไปด้วย
จริงด้วยครับ
ค่ะ แล้วก็เรื่องการจัดวางให้เหมาะสม ไม่ใช่ปลูกจนสูงทึบบังทางเข้าบ้าน หรือไปกีดขวางทางเดิน อันนี้ก็ไม่ดี และอีกอย่างที่น่าสนใจคือ เขาบอกว่าให้เลือกต้นไม้ที่เรารู้สึกชอบ รู้สึกผูกพันเป็นพิเศษด้วยค่ะ
อ๋อ ประเด็นเรื่องการดูแลกับความผูกพันนี่น่าสนใจนะครับ มันเหมือนกับว่าไม่ใช่แค่เอาต้นไม้ไปวางถูกทิศแล้วก็จบกันไป แต่ต้องมีปฏิสัมพันธ์ด้วย
ใช่เลยค่ะ ใช่เลย บทความมองแบบนั้นเลย คือการที่เราดูแลต้นไม้ด้วยความใส่ใจเนี่ย มันเหมือนเราสร้างพลังงานบวกผ่านการกระทำของเราเองค่ะ แล้วความรู้สึกผูกพันที่เรามีต่อต้นไม้มันก็จะสะท้อนกลับมา เป็นความรู้สึกดีๆ ให้ตัวเราเองทำให้สภาพแวดล้อมรอบตัวมันรู้สึกมีชีวิตขึ้นมา ซึ่งก็น่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยดึงดูดสิ่งดีๆ อื่น ๆ ตามมาได้
สรุปแล้วก็คือแนวคิดฮวงจุ้ยต้นไม้มงคล จากแหล่งข้อมูลเนี้ยเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องโชคลาภหรือความเชื่อแบบเพียวๆเลยนะครับ แต่เป็นการผสมผสานภูมิปัญญาเก่าแก่ เข้ากับความเข้าใจเรื่องธรรมชาติ แล้วก็จิตวิทยาเพื่อสร้างสิ่งแวดล้อมที่มันส่งเสริมความรู้สึกดีๆ สร้างพลังใจให้เรา
ใช่ค่ะ ต้นไม้ก็เลยเหมือนเป็นเครื่องมือหรือเป็นเพื่อนที่ช่วยเราสร้างบรรยากาศดีๆ รอบตัว เพื่อดึงดูดสิ่งดีๆ เข้ามา
เป็นเพื่อนที่ให้พลังเงียบๆนะครับ
ประมาณนั้นเลยค่ะ ทีนี้มีประเด็นสุดท้ายที่อยากชวนคิดต่อนิดนึงค่ะ คือบทความนี้เขาจะเน้นเรื่องทิศทางค่อนข้างมากใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเราลองมองอีกมุมล่ะคะว่า ถ้าเราไม่ได้ยึดติดกับทิศเป๊ะๆขนาดนั้น แต่เราหันมาเน้นสร้างสภาพแวดล้อมโดยรวมให้มันร่มรื่น เขียวขจี จัดวางอะไรต่างๆ อย่างตั้งใจ ใส่ใจ โดยดูเรื่องความสวยงาม ความรู้สึกสบาย ความเชื่อมโยงส่วนตัวที่เรามีต่อพื้นที่นั้นๆ แทน ผลลัพธ์เชิงบวกที่เกิดขึ้นมันจะต่างกันมากไหม หรือบางทีพลังที่แท้จริงอาจจะไม่ได้อยู่ที่เข็มทิศอย่างเดียว แต่อาจจะอยู่ที่ความตั้งใจของเรา กับความรู้สึกเชื่อมโยงกับธรรมชาติที่เราสร้างขึ้นรอบตัวเราเอง ก็เป็นได้นะคะ
โอเคค่ะเพื่อนๆ กดแชร์เรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับคนที่คุณรัก ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครทุกวัน อย่าลืมกดติดตามช่อง Nava DIY ไว้เลย เพราะคลิปหน้าเรามีเรื่องเด็ดมาฝากอีกเพียบ แล้วเจอกันค่ะ